สวัสดีทุกๆคน ดิฉัน Shiba และวันนี้ดิฉันมีเรื่องจะเล่า ให้ทุกคนได้ฟัง มีเด็กสาวคนหนึ่ง เธออยู่กลางทุ่งดอกทานตะวัน มันช่างเป็นภาพที่สดใส แต่เมื่อยามตะวันลับฟ้า มันทำให้เด็กสาวคนนั้นรับรู้ได้ว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว มีเสียงฝีเท้า ตึก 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 เป็นช่วงๆ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมันอยู่ข้างหลังของเธอ เด็กสาวตัวสั่นเทาเหมือนลูกนก เธอสัมผัสได้ว่า สิ่งมีชีวิต เอ๊ะ หรือไม่มีชีวิตกันนะ กำลังจะสัมผัสกับตัวเธอ เธอฮึดสู้หันหน้าไปเผชิญกับสิ่งนั้น และมันทำให้เธอต้องคิดผิดที่หันไปเผชิญกับมัน มันไม่มีหน้า หน้าของมันเป็นรูโบ แต่ภายในนั้นมีรูเต็มไปหมด คล้ายคลับคล้ายคากับโรครู รอบหน้ามันคล้ายกับกลีบของดอกทานตะวัน แต่รูปร่างของมันกลับคล้ายมนุษย์ เด็กสาวตะโกนด้วยสุดเสียง กรีดร้องด้วยความทรมาน ด้วยความกลัวและตกใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และเด็กสาวคนนั้นก็ได้หายตัวไป หลังจากที่มีผู้คนได้ยินเสียงกรีดร้องนั้นเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องนี้จึงได้ชื่อว่า เธอและฉันในทุ่งความสดใส